นิคมแรกของปทุมธานี เช่นเดียวกับที่ปทุมธานีเป็นด่านแรกของกรุงเทพมหานครที่ต้องเฝ้าระวังกันสูงสุดเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้โฟกัสของข่าวทั้งหมด
อืม ดีขึ้น
อื
ก็จะอยู่ที่ปทุมธานี
มแล้วเราก็
นอกจากประตูระบายน้ำคลองบ้านพร้าวซึ่งปิดไปได้แล้วตอนเก้าโมงเช้าวันนี้
ใช้อายแชโดว์ สีอ่อน
จุดเฝ้าระวังอีกจุดหนึ่งก็คือน้ำหลากทางเหนือ ซึ่งคุณนพรัตน์ใจเกษมไปอยู่ที่ประตูระบายน้ำพระอินทร์นะครับ คุณนพรัตน์เชิญครับ เชิญครับ
ครับคุณสรยุทธ์คุณภาสิทธิ์ครับณขณะนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณประตูน้ำพระอินทร์ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆทางสามแพร่งของเส้นทางน้ำเพราะว่าที่เห็นข้างหลังผมเนี่ยนะครับก็คือเป็นประตูน้ำคลองหนึ่งที่รับน้ำมาจากทางอยุธยานะครับมาบรรจบกับคลองระพีพัฒน์ที่รับน้ำมาจากลพบุรีไปออกคลองรังสิตประยูรศักดิ์ซึ่งขณะนี้ครับทีมข่าวของผมเนี่ยได้มาตั้งแต่เช้าแล้วก็ทราบว่าน้ำล้นทะลักข้ามประตูน้ำเข้ามาทางถนนด้านในแล้วนะครับ
อื ม
ตายแล้วถึงวีรพงษ์หรือยัง
ตอนนี้ทั้งสองขออภัยครับทางขณะนี้นะครับรถยนต์เล็กไม่สามารถที่จะวิ่งผ่านเข้าไปได้แล้วทำให้ต้องมีการเร่งระดมกำลังทหารนะครับอย่างที่เห็นนะฮะมากั้นแนวกระสอบทรายเพื่อควบคุมไม่ให้
หวนละ
กระแสน้ำแผ่ขยายออกมาจนถึงถนนพหลโยธินครับ
โอเค เมื่อ เราทาตาสีออกฟ้าฟ้าแก้มมันก็จะออกแนว
ทีมข่าวเราเดินทางมาถึงที่ตั้งแต่เช้านะครับแต่ว่าไม่สามารถนำรถเข้าไปได้
อมส้มๆนิดนึง นะจ๊ะ
อืม
เพราะระดับน้ำเชี่ยวและสูงมิดกระจังหน้ารถทำให้ต้องอาศัยสิทธิ์จากรถ อีเอ็ม
แก้มกุ๊กไก่คมอยู่แล้ว
ทีของทหาร จากกรมทหารราบ
เยอะมาก
เพราะฉะนั้น
ที่เก้าจังหวัดกาญจนบุรีที่นำกำลัง
ไม่ต้อง
ดึงหน้านางให้
พลมาช่วยเหลือทหารมาช่วยเหลือชาวบ้านบริเวณนี้ครับ
ยาวขึ้น โดยการที่ปัดเฉียงๆขึ้นไปแล้วก็วนมาที่
ตลอดเส้นทางเข้าไปที่ประตูระบายน้ำนะครับ ผมเห็นชาวบ้านเนี่ยขนข้าว
หน้าหู
ติ่งหู
ขนของสวนออกมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าทราบว่าข้างในเนี่ยน้ำท่วมเกือบถึงคอแล้ว
อืม
โอ้
พอเข้าไปถึงที่ประตูระบายน้ำพบว่าน้ำจากลพบุรีกำลังทะลักเข้ามาทางประตูระบายน้ำคลองหนึ่งส่วนน้ำ
แล้วมันระบายมาขนาดนั้นแถวลพบุรีมันก็ยังท่วมอยู่เนาะ
จากอยุธยามาทางคลองระพีพัฒน์ก็เอ่อล้นท่วมประตูน้ำพระอินทร์เข้ามาตั้งแต่เมื่อวานและขณะนี้ระดับน้ำยังคงทะลักมาแล้วก็มีน้ำหนุนสูงขึ้นเรื่อยๆครับทำให้
คิดดูดิมันก็มาแบบ มันก็เริ่มมากินหลายจังหวัดแล้วอะแต่น้ำแต่ละจังหวัดที่มันเคยท่วมมันก็ไม่ลงเลยอะ
ระดับน้ำอยู่ที่ปริมาณ
เสร็จ
สี่เมตรยี่สิบเซนติเมตรครับทางกรมชลประทานก็ประสานกับทหารจากกรมทหารราบที่เก้า
เติมไฮไลท์ให้หน้านางหน่อย ใต้ตามันจะได้แบบสว่างสว่างขึ้นนิดนึง
เร่งทำแนวกระสอบทรายเบื้องต้นก็คือเป้าหมายต้องการชะลอกระแสน้ำเพื่อให้คนชุมชนด้านในที่มี
ใช้อี ทูดีตัวนี้ ลง
เบอร์อะไรคะ
อยู่ห้าหมู่บ้านเนี่ยทยอยเดินทางออกมาได้ก่อนนะครับ
ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรค่ะ แต่มันเป็น <laughs> แต่ว่ามันเป็นแป้ง
ควบคุมเส้นทางน้ำไม่ให้ผ่าไปทางนวนครตลาดไทยและฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
อีทูดี เบอร์หายไปแล้ว
ส่วนทางเทศบาลก็ได้นำเชือกมาขึงเป็นแนวให้ชาวบ้านเกาะระหว่างการอพยพออกมา
แต่มันจะเป็นแบบขาวๆอ่ะสไตล์ขาวๆเกาหลีเกาหลี ก็
อืม
ที่ถนนใหญ่ทราบว่าขณะนี้มีชาวบ้านติดค้างอยู่ด้านในเป็นจำนวน
จะใช้ เป็นตัวไฮไลท์ได้ นิดหน่อย
อืม
มากครับลองไปฟังนะครับชาวบ้านคนหนึ่งที่ออกอพยพออกมากันดูครับ
เสริมดั้งให้นางนิดนึง อืม
ไปฮ่องกงก็กายหน้านี้อย่าล้างหน้านะ
เออ นี่แหละ ฉันบอกว่าคืนนี้
จนกลับมาเลยเหรอคะ
กลับมา
อยู่ได้ถึง
ใช่อยู่แล้วทำให้
สี่วัน
คืนนี้อย่านอน
ไอตอนไปก็โอเคนะ
หรือว่านอนได้แต่ห้ามล้างหน้าอะไรอย่างงี้เออ
นอนนอนหน้าไงวะ
ต้องอยู่ห้องแอร์ตลอด
ให้หน้าฉันมันได้เออไปถึง
จะได้ไม่
ฮ่องกงฮ่องกงบ้างอะไรอย่างงี้
โกอินเตอร์
โอเค ลงปาก ปากเอาแดง แดงมุกๆเหมือนฉันแล้วกันเนาะ
ประตูระบายน้ำคลองบ้านพร้าวนะครับที่คุณสรยุทธ์บอกว่าซ่อมเสร็จไปแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตอนนี้ทีมข่าวของเราได้เข้าไปตรวจสอบรายละเอียดแล้วว่า
จะได้ ปาดจากด้านในเหมือนอ้ำพัชราภานะจ๊ะ
ยังเหลือขั้นตอนแค่การเก็บรายละเอียดด้วยการนำถุงกระสอบทรายขนาดใหญ่หรือบิ๊กแบ็กไปอุดข้างทิศทรายเพื่อไม่ให้น้ำไหลทะลัก
อ่ะกุ๊กไก่เม้ม
ฮัลโหล
มากขึ้นนะครับหลังจากเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะ
อืมอืม
อ๋อตอนนี้คุณอยู่ไหนอ่ะ
เข้าไปช่วยเหลือซ่อมแซมพื้นที่อื่นที่มีปัญหาต่อไป
แค่นี้
เดี๋ยวมบางกะปิ
แล้วฉันก็จะลงตัวนี้ให้
ช่วยลดผลกระทบ
มามาแถวคลองตันนี่
ให้น้ำเบาลงและไม่กระทบต่อฝั่งตะวันออกของปทุมธานีที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งทางปทุมธานีเนี่ยก็ขอให้ประชาชนทุกคนช่วยกันทำงานอย่าเพิ่มความขัดแย้งในพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมเพราะจะทำให้เกิดภาวะความเครียดมากขึ้น
มาแถวคลองตันเนี่ยจำร้านข้าวต้มได้ไหม อ่า ซอยสี่สิบสอง ซอยสี่สิบสอง
ตัวนี้เป็น
ซอย
ครับ
กอสของ
ซอยปรีดีพนมยงค์สี่สิบสอง
ของเราได้สังเกตพบว่าเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานครั้งนี้ประสบปัญหา
มาจอริก้า
อ่า
น้ำกัดเท้า
ได้มา
นั่นแหละเดี๋ยวผมไปรับนะมาถึงแล้ว
ทำให้เท้าบวมเท้าแตก
เดี๋ยวผมไปรับ
เขาเอามาฝากจากฮ่องกง
แผลหลายคนทีเดียวครับ
อืม
โอเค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 
ณขณะนี้นะครับทีมข่าวของ
สีมันก็ดีนะเธอ
กอไก่ขาคุณวีรพงษ์เดินทางมาแล้วอยู่หน้าเดอะมอลล์ปี
ผมปักหลักอยู่ที่ประตูระบายน้ำ พระอินทร์นะครับเพื่อที่จะตรวจสอบดูครับว่าสุดท้ายแล้วในวันนี้เนี่ยจะ
วีรพงษ์นางหนีน้ำมาจาก
นี่นะมาจากนู่นแล้ว
สามารถ ไม่ให้น้ำแผ่ขยายไป
ปทุมธานี
ปทุมธานี
จนถึงนวนครและตลาดไทยได้หรือไม่ครับเพราะว่า
ฮะ
เอาแล้วอุ๋ยจะได้ไปงานหนังสือไหมล่ะเนี่ย
ขณะนี้เจ้าหน้าที่แล้วก็ทั้งทหารทั้งชลประทานรวมไปถึงทาง
ไม่เป็นไรเย็นๆก็ได้
คงไม่ได้ไปแล้วล่ะ
เทศบาลเองก็เร่งทำงาน
ฉันไม่
แล้ว
อย่างเต็มที่
ซีเรียส
แล้วคุณจะได้ไปประตูน้ำไหมคะเนี่ย
เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไปจนถึงทางฝั่งเหนือของกทมครับคุณสรยุทธ์สุภาสิน
คุณวีรพงษ์มาแล้ว เราจะได้ไปไหมล่ะ
ขอบคุณครับคุณนพรัตน์ครับก็เช่นเดียวกันนะฮะยังปักหลักอยู่นะครับ
เธอก็อยู่นี่
วีรพงษ์
ก็ได้ ก็ได้ไปอะค่ะแต่ว่า
อาเม้มปากอะ
นั่งรถไปเองอะค่ะ
คือคือไม่ไปส่งอยู่แล้วค่ะแต่รถติดไม่ไปอยู่แล้วค่ะเสียใจด้วย
เรียบร้อยนะคะเอาหน้าจ่อเข้าไป
ดูน่าจะชัดนะคะดูน่าจะชัด
เผื่อคิ้วค่ะเผื่อคิ้ว
อ้าวลืมใช่ค่ะจักรี
โอ้โห
เอ้ยเธอเป็นห่วงคิ้วนางมาก
จากกี้นี่ห่วงอย่างเดียวเลยค่ะคือคิ้วนะ
จักรีเป็นห่วงคิ้วกุ๊กไก่มากตรงจุดนี้เออโอเคโอเค
Before and after หรือยังอ่ะ
เออ
Before ก่อนถ่าย
เอาคิ้วสีน้ำตาลดีกว่านะ
มันก็เริ่มจากไม่มีอะไรอยู่แล้วนะตอนถ่ายทีแรก
คิ้วนี้ก็ อี ทูดี
ฮะ
มีการปิดถนนกันด้วยคุณภาสิทธิ์
เมามา
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลว่าไง
อืม
ฮัลโหล
เวลาวาดนะจ๊ะวาดตรงขอบก่อน วาดขอบคิ้วก่อน
ได้ได้มาทางมาทางรามคำแหงก็ได้
แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยถมตรงกลางมัน
วิ่งมาทางรามก็ได้ คุณนั่งรถ
จริงๆฉันเขียนคิ้วคนอื่นไม่ค่อยสวยอ่ะ
จากหน้าเดอะมอลล์ใช่ไหมนี่อยู่หน้าเดอะมอลล์ใช่ไหมนี่
กุ๊กไก่โปรดจงให้อภัยฉัน
ขึ้นฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์ก็ได้ ขึ้นฝั่งตรงข้ามเลยมันวิ่งเออนั่นแหละมันก็วิ่งมาลำสาลีนั่นแหละมาลำเอ้ยเออใช่ลำสาลีก็วิ่งมาได้แล้วเข้าเส้นรามมาก็ได้ เออวิ่งมาเรื่อยๆก็ตรงมาเลย ใช่ใช่ใช่ซอยสี่สองนะ
ล่าสุดเนี่ยจากเหตุการณ์การปิดถนนเนี่ยเราเช็คไปทาง Facebook ของสปภเมื่อช่วงสามทุ่มห้าสิบห้านาทีนะครับก็มีการเจรจากันจนเป็นที่น่าพอใจและก็สามารถที่จะเปิดการจราจรได้ทั้งสองด้าน
กอไก่รอบลงวีรพงษ์มาแล้วต้องกินเหล้าเป็นเพื่อนวีรพงษ์นะทีนี้
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
แล้วจะได้ไปไหมเนี่ย จากกี้ก็รับหน้าที่นี้ไปในการตามความถนัด
อากาศมันแต่งตัวสวยแล้วจะไปโชว์แล้ว
ใช่
ข้างนอกแล้ว
แต่ฉันจะโกอินเตอร์แล้วนะ
หน้าสวยแต่ยังไม่อาบน้ำแต่เมื่อวาน
ว่าเขาอาบแล้ว
<laughs> บอกให้อาบอยู่ห้อง
ไอไก่ไก่มีคนชมแล้ว
ไหนใครชม
มันก็อยู่ในเหลืองหน้าสวย
อ๋อแต่งหน้าให้สวยแล้วก็เลยไม่อาบน้ำอยู่
ถ้างั้นเวลาอาบน้ำก็ ห่อหน้าไว้
ตอนนี้ต้องเปิดหลังคาแล้ว เรา เราอยากเรียกร้องอะไรตรงนี้ ปิดปิดตรงคลอง ระพีพัฒน์ ระพีพัฒน์ใช่ไหม
อ้าวอ้าว
เอาละ
ถ้าช่วยทุกพื้นที่ก็คงจะยากอะนะต้องเลือกอะ
แม่ก็เครื่องมือหลวงอ่ะ
นะมาดูซิได้ยัง
หลังจากใส่ความเข้มของคิ้วลงไปนะคะ
อืมฮึ หน้าก็ดูจะมีโง่เฮงมาก เป็นชินจังมากขึ้น
เดี๋ยวคงเดี๋ยวคงจะชอบใจหลาย
<laughs> ถ้ามันเกินมาก็เออ ลบออกหน่อยนิดนึง เขียนยากนิดนึงนะ เขียนคิ้วคนอื่นไม่ค่อยเป็น เป็นแต่คิ้วตัวเอง โอเค
อืมน่าดู modern เหมาะจะ go inter แล้วตอนนี้
อืม modern life เหมาะที่จะไปประตูน้ำมาก
<laughs> เปิดประตูน้ำเดี๋ยวเขาจะพูดภาษาอังกฤษด้วยนะคะนึกว่าสาวเกาหลี
ปลื้มปริ่มไหมลุคนี้
อือหือโอเคเลยค่ะ
ปากแดงเป็นเกาหลีเชียว
ดู modern มาก
จักกี้ให้คะแนนความงาม
อืมสวยสวยสวย
<laughs> กระจุกวิเศษบอกค่ะ
โอ้ย
อืม
อืม